ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆซึ่งศาลท่านเคยตัดสินเอาไว้นะครับคดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันอีกแล้วนะครับเป็นอุบัติเหตุเนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะร้ายแรงเลยนะครับเพราะว่าสร้างมาซึ่งความสูญเสียเลยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายเลยแล้วก็ผู้ตายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะครับคดีเนี่ยครับเขามาโต้เถียงกันในเรื่องของการก่อสร้างฮวงซุ้ยนะครับฮวงซุ้ยเนี่ยก็คือถ้าเป็นประเพณีของทางคนจีนเขานะครับเวลาที่จะเก็บศพนะครับเรามาดูนะครับข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะลงลึกเข้าไปถึงในข้อเท็จจริงแบบนี้นะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนเวลาเกิดเหตุละเมิดกันนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับในมาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับเวลาเกิดเหตุละเมิดนะครับเขาจะมีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหมวดของความรับผิดเพื่อละเมิดนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 438 ขึ้นมานะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าวรรคแรกนะครับค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดวรรคท้ายนะครับอันหนึ่งค่าสินไหมทดแทนนั้นได้แก่การคืนทรัพย์สินอันผู้เสียหายต้องเสียไปเพราะละเมิดหรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้นรวมทั้งค่าเสียหายอันจะพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อขึ้นนั้นด้วยคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 443 ขึ้นมาด้วยนะครับมาตรา 443 เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยนะครับวรรคสองนะครับถ้ามิได้ตายลงในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยวรรคท้ายนะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อการนั้น คดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยนานแล้วนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2523 เลยนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับว่าจำเลยนะครับขับรถโดยประมาทชนสามีโจทก์ตาย นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายในการทำศพแล้วโจทก์เนี่ยได้สร้างเจดีย์รอบฮวงซุ้ยสำหรับเก็บศพผู้ตายอันเป็นประเพณีของคนทั่วๆไปที่มาฝังศพที่ฮวงซุ้ยแห่งนั้นโจทก์นะครับย่อมเรียกค่าเสียหายเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ตามสมควรแก่ฐานะของผู้ตายแต่เนื่องจากเจดีย์รอบฮวงซุ้ยของผู้ตายเนี่ยผู้ตายนะครับได้สร้างมาก่อนสำหรับเก็บศพบรรพบุรุษและตัวผู้ตายด้วยนะครับสร้างยังไม่เสร็จก็ตายเสียก่อนนะครับเมื่อผู้ตายตายแล้วเนี่ยก็ได้มีการก่อสร้างต่อเติมเนี่ยจนเสร็จและได้นำศพผู้ตายเนี่ยไปฝังไว้ณสุสานเนี่ยก็คือฮวงซุ้ยแห่งนั้นดังนี้ครับค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเจดีย์และค่าฮวงซุ้ยก่อนผู้ตายตายเนี่ยจึงมิใช่ค่าเสียหายโดยตรงที่จำเลยจะต้องรับผิดนะครับแต่ค่าใช้จ่ายภายหลังจากที่ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับจนกระทั่งก่อสร้างเจดีย์รอบฮวงซุ้ยแล้วเสร็จนะครับเป็นค่าเสียหายที่เกิดขึ้นโดยตรงนะครับซึ่งจำเลยนะครับจะต้องรับผิดและเมื่อโจทก์เนี่ยมิได้นำสืบให้เห็นว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนี่ยที่ได้ก่อสร้างหลังจากที่ผู้ตายเนี่ยได้ถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับเป็นเงินจำนวนเท่าใดศาลนะครับท่านเนี่ยก็กำหนดให้ตามที่เห็นสมควรได้โจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องว่าโจทก์เนี่ยเป็นภรรยาของนายไมตรีและเป็นมารดาของนางสาวนันทนาบุตรที่เกิดจากนายไมตรีกับโจทก์นะครับเมื่อเดือนมกราคมพ.ศ. 2519 นะครับจำเลยนะครับขับรถยนต์โดยประมาทชนนายไมตรีสามีโจทก์ถึงแก่ความตาย ขอให้ใช้ค่าเสียหายพอโจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องแล้วนะครับจำเลยเนี่ยเขาก็มายื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนประมาทนะครับผู้ตายเนี่ยประมาทเองนะครับขับรถมาชนจำเลยโจทก์เนี่ยไม่ใช่ภรรยาและนางสาวนันทนาเนี่ยไม่ใช่บุตรของผู้ตายนะครับไม่มีอำนาจฟ้องคดีเนี่ยครับหลังจากที่ศาลท่านเนี่ยตรวจจากคำฟ้องคำให้การแล้วก็จากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยครับเป็นฝ่ายประมาทต้องรับผิดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์ซึ่งศาลนะครับชั้นต้นเนี่ยท่านกำหนดให้เนี่ย 79,462 บาทพร้อมดอกเบี้ย นับจากวันฟ้องนะครับคดีนี้ครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้จำเลยเนี่ยต้องรับผิดนะครับก็ต้องชดใช้เงินให้กับภรรยาของผู้ตายนะครับ จำเลยนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยนะครับเขายื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านก็พิพากษายืนนะครับตามศาลชั้นต้นเลยนะครับให้จำเลยเนี่ยต้องรับผิดนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยโดนศาลเนี่ยตัดสินไป2ศาลแล้วนะครับจำเลยเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยเนี่ยก็ยื่นฎีกาขึ้นมาเลยนะครับพอจำเลยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับโจทก์เนี่ยเป็นภรรยาและนางสาวนันทนาเนี่ยเป็นบุตรของนายไมตรีผู้ตายมีอำนาจฟ้องจำเลยและมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายตามที่ศาลล่างฟังมานะครับ เว้นแต่ค่าก่อสร้างฮวงซุ้ยซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยในการก่อสร้างฮวงซุ้ยเป็นรูปเจดีย์นะครับแล้วสร้างเจดีย์เนี่ยรอบฮวงซุ้ยฝังศพนั้นข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ว่าการที่จะนำศพเนี่ยมาฝังที่สุสานดังกล่าวเนี่ยจะต้องเสียเงินให้แก่โรงเจ เป็นค่าเช่าที่ดินและค่าก่อสร้างเจดีย์เนี่ยให้แก่โรงเจซึ่งทำเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับและทางโรงเจเนี่ยก็คือเป็นผู้กำหนดราคาเห็นได้ว่าการก่อสร้างเจดีย์รอบฮวงซุ้ยเนี่ยเป็นประเพณีของคนทั่วไปที่นำศพของคนตายนะครับ มาฝังที่ฮวงซุ้ยนะครับแห่งนี้ถ้าเป็นจำนวนตามสมควรแก่ฐานะของผู้ตายย่อมถือได้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นนะครับอย่างอื่นตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 วรรคแรกนะครับ จำเลยนะครับต้องรับผิดแต่ฮวงซุ้ยที่ฝังศพผู้ตายนั้นผู้ตายเนี่ยได้ทำการก่อสร้างเอาไว้สำหรับบรรพบุรุษนะครับและสำหรับตัวนายไมตรีผู้ตายเองด้วยนะครับตอนนายไมตรีตายเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยนะครับฮวงซุ้ยดังกล่าวเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับเมื่อนายไมตรีเนี่ยตายแล้วเนี่ยก็ได้ทำการก่อสร้างต่อเติมเนี่ยจนแล้วเสร็จนะครับค่าก่อสร้างเจดีย์รอบฮวงซุ้ยก่อนนายไมตรีตายเนี่ยไม่ใช่ค่าเสียหายโดยตรงที่จำเลยเนี่ยจะต้องรับผิดนะครับแต่ค่าใช้จ่ายภายหลังจากที่นายไมตรีตายจนกระทั่งแล้วเสร็จนะครับเป็นค่าเสียหายที่เกิดขึ้นโดยตรงนะครับซึ่งจำเลยจะต้องรับผิดแต่โจทก์เนี่ยนะครับมิได้นำสืบค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นเงินจำนวนเท่าใดนะครับศาลกำหนดให้ตามที่เห็นสมควรคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขาเรียกมา 56,500 บาทนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านกำหนดให้ 28,500 บาทนะครับส่วนค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นรวมทั้งค่าขาดไร้อุปการะที่ศาลล่างเนี่ยทั้งสองเนี่ยกำหนดมานั้นศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าสมควรแล้วพิพากษาแก้นะครับให้จำเลยเนี่ยรับผิดค่าก่อสร้างเจดีย์รอบฮวงซุ้ยเพียง 28,500 บาทค่าก่อสร้างเจดีย์บรรจุศพของผู้ตายนะครับก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยอันจำเป็นเลยนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาเนี่ยวางหลักเอาไว้เลยนะครับในมาตรา 443 วรรคแรกนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็เลยขออนุญาตนะครับนำหลักกฎหมายดีๆแล้วก็คำพิพากษาศาลฎีกาดีๆเนี่ยมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแต่ถ้าท่านอยากจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 495/2523 นะครับเช่นเคยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับท่านใดเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับว่าในกรณีที่คดีของท่านเนี่ยเกิดความล่าช้านะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยไม่ได้มาใส่ใจดูแลท่านเลยหรือว่าบางครั้งเนี่ยท่านเนี่ยไม่ทราบว่าเอ๊ะคดีเนี่ยจะต้องไปเรียกร้องสิทธิ์กับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองโทรมาปรึกษากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำท่านเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับในบางครั้งเนี่ยถ้าท่านมีนักกฎหมายเข้าไปช่วยนะครับนักกฎหมายเนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลแล้วก็ช่วยเรียกร้องในส่วนต่างๆเนี่ยให้กับท่านนะครับท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ยต่อไปนะครับส่วนสำหรับคนที่ขับรถเนี่ยไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีแล้วก็ฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้โดยเร็ววันนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยได้เอาเรื่องดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเรานะครับหรือว่าอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ